เห็นบ่กอจังซี่ยังบ่ทันได้มีดอกเลยค่ะ มันก็เลยอ่อนมันสิบ่หยาบเนาะค่ะเนาะ เห็นนั่นคุณประกาศหอม เข้าไปเบิ่งเรื่อยอยู่เด้อค่ะเด้อคุณประกาศหอมค่ะคันมีเวลาก็เลย พี่น้องสุขูสุคนค่ะ เข้าไปเบิ่งเรื่อย แต่บางเที่ยก็ ยากบ่ได้คอมเมนต์ก็เบิ่งให้ค่ะ เบิ่งเลยค่ะ ดูนะคะ กำลังงามค่ะ พี่น้องค่ะกำลังขึ้นสวยๆนะคะคันเก็บก็พอเก็บได้ค่ะคันเก็บก็พอเก็บได้ แต่เรายังไม่เก็บนะคะ เอามาอ้างพี่น้องก่อนนอ หลายกอค่ะกำลังขึ้นสวยมาก ผักอันนี้ถอนทิ้ง ผักซีล้อม มันขิว เราไม่ กิน
Ja, her.
เยอะ เราไม่กินเราถอน ทิ้งนะคะ
Skulle vi komme snøene, ja.
เย็ดชัก เป็นไง กะ
Så er det ikke sikkert at det kommer til at.
อันนี้ว่าคันได้ขึ้น ยังไม่ขึ้นยอด
Det. Ja.
นี่ขึ้นยอดแล้ว กำลังงามค่ะ กำลังสวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวกำลังโผล่จ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อุ้ยมื้อนี้แดดดีดี แดดดีค่ะ แดดดี เดี๋ยวคุณนายปลาเพิ่นสิมาหับ สิพากันไปตัดกระเทียมเนาะค่ะเนาะ สิพากันไปตัดกระเทียม มื้ออื่นแดดดี มื้อฮื้อแดดดี มีแต่มื้อแดดดีๆค่ะ เดี๋ยวยายตาพาเลาะ Channel สิพาเลาะเหมือนเคยนะคะ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งกันนะเนาะนะคะ นี่นะคะ กำลังสวย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไปเก็บค่ะ อาทิตย์หน้าเก็บได้แน่นอน อาทิตย์หน้าได้เก็บนะคะ อาทิตย์หน้าได้เก็บจ้า เพราะว่า ขนาดอยู่บ้านเฮาก็งามส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวพาไปเก็บจ้ะ เต็มหน้าบ้านเลย หน้าบ้านก็หลายหลังบ้านก็หลาย รู้จัก กินใช้ให้เก็บ เนาะค่ะเนาะ เขากินแล้วเขาก็ต้องรู้จักปลูกปลูกแล้วก็ นี่ก่อนนึง ปลูกละเขาก็สิได้มี กินหลายๆหรือว่าเขาสิได้มี ที่เก็บกินเยอะๆเนาะค่ะเนาะ เสียงรถมาแล้ว เสียงรถมาแล้ว <laughs> เสียงรถมาแล้วขนของขึ้นรถก่อน ไปจ้าพี่น้องจ้า ถึงป่ากระเทียมแล้วจ้าพี่น้องจ้า งามๆค่ะ สวยๆงามๆตามท้องเรื่อง เหมือนพาไปป่าทะเลเด้อค่ะเด้อ วันนี้มาป่าน้ำตกนะคะ มาป่าติดคลองนะคะ มีหลายป่าเด้อค่ะเด้อ มีหลายป่าจ้า ป่านี้ก็ยังดอกขึ้นไม่เยอะนะคะ ดอกยังบ่ทันได้ขึ้นหลายเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ทันได้ยัง บ่หยาบค่ะเอาไปคั่นส้มไว้เนาะค่ะเนาะ เอาสิหาแต่ ก่อใหญ่ๆก่องามๆต้นใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> พี่น้องผู้จังหนึ่งว่าเจ้าสิย่างหาหยังยายว่าซั่นว่า อันสิย่างหา ต้นมุกๆต้นใหญ่ๆมันงามหมดค่ะว่าพื้นว่างามงามหมดแต่บางก่อน่ะมันยังต้นน้อยต้นลีบอยู่เฮาสิบ่เอาเฮาสิหาต้นใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เราจะหาเอาต้นใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ ต้นใหญ่มันก็เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องค่ะลำใหญ่ๆต้นใหญ่ๆขาวๆมันก็เป็นตาแซ่บจ้า ต้นน้อยๆก็ จงให้เพิ่น อันนี้ปีหน้ามันก็ได้ต้นใหญ่ต้นมุกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป่าติดลำธารนะคะ ไม่ใช่ป่าเดียวกันกับป่าทะเลที่ไปกับอาภาเด้อค่ะเด้อ คันป่าทะเลนั่นสิมีกระเทียมโทนนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าป่าติดทะเลจะมีกระเทียมโทนนำ บางกอกระดอกยาวแน่แล้วค่ะ บางกอกกะดอกยังสั้นอยู่ นั่นสิล่ะมันยังกินทันเนาะพี่น้องค่ะ แบบนี้แหละมันถึงกินทัน เหมือนรุ่นหนึ่งก็ยังอีกรุ่นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เหมือนรุ่นหนึ่งก็ยังรุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ กินจนกี้เกี้ยว นี่จังสี่ก็งามค่ะ บ่แม่นบ่งามเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าถ้าเจ้าลำน้อย เขาจะไปคั่นส้ม เขาสิหาลำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เราจะไปทำผักดอง เฮ็ดผักดอง เฮ็ดอันส้มผักไปตะแกรงใส่ป่าใส่เนื้อส่งเนื้อเสร็จเมื่อนั่นล่ะค่ะ นั่นนะ โอ้ย แล้วค่อยสิ โอ้ย แล้วค่อยสิย่องไปจังใด ไม่ใช่จังสิเห็นภาพแบบสวยๆนำกัน เห็นบ่ ก่อจังซี่ยังบ่ทันได้มีดอกเลยค่ะ มันก็เลยอ่อน มันสิบ่หยาบเนาะค่ะเนาะ เห็นนั่นคุณประกาศหอม เข้าไปเบิ่งเรื่อยอยู่เด้อค่ะเด้อ คุณประกาศหอมค่ะ คันมีเวลาก็เลย พี่น้องสุคู่สุคนค่ะ เข้าไปเบิ่งเรื่อย แต่บางเทื่อก็ยากบ่ได้คอมเมนต์ก็เบิ่งให้ค่ะ เบิ่งให้จนจบจนอันนี้พุ้นละ ผู้ใดก็เลย ก็ต่างคนต่างยากเนาะค่ะเนาะ เที่ยงหนึ่งก็เปิดถิ่มไว้ไหลไปทั่วละ ไหลลืดๆไป บ่ได้สนแล้วว่าสิไหลไปหาไผ ผู้ใดเฮาเคยเบิ่งก็สิขึ้นมาค่ะ แม่จ้า สวยๆค่ะ คันเฮาเคยเบิ่งคลิปเพิ่น เดี๋ยวมันก็ไหลขึ้นมาค่ะ ถ้าผู้ใดเฮาบ่เคยเบิ่ง มันก็บ่ขึ้นล่ะ มันก็สิไหลไปหาแต่คนที่เฮาเคยเบิ่ง เปิดถิ่มไว้ก็เลย โอ้ย ก่อนนี้ไหมพี่น้องค่ะ อยากให้เห็นลำแบบว่าวังอลังการ มึงเนี่ย ใช่ไหม ลำใหญ่ลำโต เบิ่งดอก ข่อยเซาเอาแล้ว มึงนี่ ข่อยบริเวณนี้เซาเอา ดอกบ่ทันได้ใหญ่ ตอนบ่ทันยาว เดี๋ยวเสียไว้แต่เก็บดอกค่ะ นี่ เบิ่งดอก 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 มีแต่ดอกมุกๆ เพื่อนป้าถ้าติดทะเลเมื่อวาน เอ้ย มื้อไปก็อาภาเลย เหมือนกันเลย เบิ่งดอกค่ะ ดอกสวยๆจ้า ดอกงามเลยค่ะ
Er det dig, der er parkeret deroppe?
ดอกงามๆค่ะพี่น้องค่ะ สวยๆจ้า อันนี้ยังกอเล็กไม่อันต้นน้อยโอ้มันกอน้อยดอกตัวกอใหญ่อยู่ ที่ห่างอ่ะนะ ต้นน้อย ต้นบ่อวบ เนี่ยต้นอวบ งามงามค่ะ เห็นบ่ก่อน งามจ้า เดี๋ยวเอาก้อนนี้ก็จะพาไปล่างเนาะค่ะเนาะ พาไปล่างจ้ะ ล้างเอาขี้ดินออกคือจังเขาตัด ล้างเอาขี้ดินออก มันจังสำบายไปล้างน้ำอยู่บ้านก็บ่ได้เปลืองน้ำค่ะ กอนั่นพะนะ เดี๋ยวมาเห็นกอนี้จะมางามเถิด นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้า เต็มตาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาตาใหญ่มาเด้อมื้อนี้เอาตาใหญ่มาค่ะเอาตา เต็มตาอีกแล้วจ้าตาใหญ่มาก็เต็มตาพี่น้องค่ะ เต็มตาเดี๋ยวสิพาไปล้างเนาะค่ะเนาะ ไปเลยจ้า มาพี่น้องค่ะมาล้างผักกันจ้า วันนี้มีบุมาด้วยไม่กลัว โอ้ไม่กลัวคือวางสั้น ไม่กลัวกระเดียงเงื้อเปียงงับ นี่ค่ะ ไทยเล่นมวยโง่อย่างเดียวดิอหย่างกะ
เอาวะ โอ้ยย่างกับที่อะไรเนี่ยที่อะไรกับที่
มันก็เป็นลมๆลงไปบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ มันลม
นี่ค่ะ นี่เอาบุกมา
แดดดีดีหังเย็นอยู่เด้อค่ะเด้อ เย็นอยู่ เลยบ่อยากยังบ่อยากเล่นน้ำ ชมบรรยากาศวันนี้ได้ล่างผัก อยากมาใกล้ๆกัน มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องค่ะมาล้างผักซอยกัน น้ำใสๆสะอาดสะอาดจ้า อ้ายดอกไป จะไปไหน ผักงามๆค่ะ สวยๆ ขันแม่นยามฮ้อนก็สิพุ่นแล้วพี่น้องค่ะลงเป็นนั่งอยู่กลางน้ำพุ่นล้าง น้ำ ล้างผักพร้อมเล่นน้ำพร้อมพุ่นแล้วแต่ตอนนี้มันเย็นอยู่ คางกระเตอสั่นกันกับกับอยู่ โอ้ยอ่อนอัวรั่วเลยค่ะ อ่อนอัวรั่วเลย สวยสวยจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ขาวขาวสะอาด เสร็จแล้วจ้า พี่น้องจ้า ขาวขาวงามงามสะอาดสะอาดค่ะ เดี๋ยว สิพากลับมาด้วยค่ะเด้อเอาไปล้างอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะล้างอยู่บ้านขั้นสมผักจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆนะคะ